เอาเจ้าตอนมันยอดมากเลย วันนี้บอลลูนพาทุกคนนะคะ มาออกกำลังกายอย่างถูกวิธีค่ะ หุ่นจะได้หุ่น firm หุ่นฟิตเหมือนบอลลูนนะคะ แล้วสะโพกแน่นๆอย่างนี้ โอ้ยอ่ะมันเข้าไม่ได้อ่ะ
สไลเดอร์ลอดเข้ามาเลยค่ะ
อ๋อ
อันที่สองเลยค่ะ วิ่งแล้วต้องกระฉับกระเฉง ค่ะ อันที่สองบอกด้วยเขาเรียกว่าอะไรคะ
อันที่สองค่ะสไลเดอร์ค่ะ เอ๊ะมันไม่ลงอ่ะ
ผลักตัวลงมาเลย
สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เร็วค่ะเร็วค่ะอันนี้ต่อค่ะอันนี้ต่ออันที่สองอันนี้ต่ออันที่เท่าไหร่อันที่สี่แล้ว เร็ว เวลาจะหมดแล้วนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
เสียงดังค่ะ
สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ
อันนี้ค่ะ
หนึ่ง สอง
หมุนแรงๆนับเข้มแข็งหน่อยแข็งแรง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เร็ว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 
เก้า สิบ
เวลาจะหมดแล้ว เอาค่ะ
หนึ่ง สาม สาม
นับดังๆแข็งแรง
สี่ ห้าหก เจ็ด แปด
ให้สุด
เก้า สิบ
เอาเร็วค่ะอันนู้ค่ะ เร็ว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 เวลาจะหมดแล้ว
สาม
ยกให้ขึ้นก่อน
สี่ ห้า หก
ห้าเหี้ยอะไรไม่จะได้ขึ้นเลย
เจ็ด หก
ห้าเหี้ยอะไรไม่จะได้ขึ้นเลย
เจ็ด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่
เร็ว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 เวลาจะหมดแล้ว
ห้า หนึ่งสองสาม
มึงนับพักเดียวมึงไอ้นั้นมึงยังไม่ปั่นเลยมึงนับเลขเลยอีอ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ
อันนั้นอีกอันหนึ่งค่ะอันสุดท้ายแล้วเร็ว
ขึ้นค่ะ
โอ้
มัน
ไม่ใช่เอาให้ดีจ้ะ
มันไม่ขึ้นแล้วเบอร์
ขึ้นอีดาวมึงทำให้ดีแต่มันดึงน้ำหนัก
มันดึงไม่ได้อ่ะอือ โอ๊ย เยี่ยมเลย
เอาดีๆเร็วๆ
มันไม่ได้อันเนี้ย
ได้มึงก็อย่าดึง
หนึ่ง
ดึงให้แรง
สอง สาม สี่ ห้าหก
แรงแรง
เจ็ดแปด เก้า
แรงแรงสิ
อีก อีกแก้วมาช่วยก่อนโอ๊ย
เอาเลยอันสุดท้ายเลยเร็วๆรอดูเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้ว
ไม่เลย
เร็วจะมึงแพ้นะเอาเร็ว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 อย่าช้าอันสุดท้ายเร็วเร็ว วิ่งค่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็ว
ต้องออกกำลังกายอีกต่อไปนี่เลย เอสพลัสคอฟฟี่กาแฟดีสำหรับคุณมีใยสังเคราะห์อาหารและมีคอลลาเจนในตัวด้วยมีสารสกัดที่สำคัญช่วยควบคุมไขมันและน้ำหนักของเรา วันนี้บอลลูนไม่ได้เอามาขายนะคะบอลลูนมีแจกสิบท่านแรกที่บอลลูนมาแจกให้นะคะทำกติกาตามกติกาดังนี้ก็รับของไปเลยนะคะฟรีๆหนึ่งค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะและกดติดตามเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวดอกแก้วจะ
พร้อมแคป
โพสต์ไว้ไว้แล้วพร้อมแคปหน้าจอลงมาในข้อความของเรา ยิ่งไปกว่านั้นท่านใดที่นะคะสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เอสคอฟฟี่นะคะรับไปเลยทันทีทองคำหนึ่งสลึงนะคะทุกท่านเลย